พวกเราตอนครับเติ้ลออมแน็ก วันนี้เราจะไปปากคลองตลาดกัน
เชฟเติ้ลครับ
เชฟแน็กครับ
ไปไหนครับ ไปปากคลองตลาดครับ เราอันนี้เราไปลงไหนก่อนครับ ลงมสวครับ ลงมสวครับผม ลงมสว อยู่เยี่ยม
ครับผมก็ขึ้นรถเมล์สาย 206 มานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงที่มสวกันตามที่พูด ระหว่างนี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติของปากคลองตลาดนะครับ ปากคลองตลาดนี่จริงๆ แล้วมีอายุมานานมากกว่า 200 ปีแล้วนะครับ เริ่มแรกนี่เป็นตลาดที่คึกคักครับ อยู่ตรงปากคลอง โดยเริ่มแรกที่ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำตลาดปลาและตลาดผลไม้ก่อนนะครับ จนกระทั่งในช่วงหลังบทบาทของดอกไม้ก็เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นศูนย์กลางดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ครับผมแล้วเราก็ลงมาถึงมสวนะครับ แล้วเราก็มาต่อรถเมล์สาย 60 นะครับ ไปปากคลองตลาดกัน
พอถึงตลาดปากคลองนะครับ เราก็ได้เดินดูร้านที่จะซื้อดอกไม้นะครับ ก็ได้เป็นร้านนี้ครับ ชื่อร้านว่า Cupid Bloom ครับผม หลังจากนั้นก็เดินซื้อดอกไม้นะครับ ได้มาประมาณนี้ แล้วก็ทางร้านเขาก็จะให้เราไปจัดดอกไม้ที่คาเฟ่ของร้านเขานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ส่วนลดเครื่องดื่ม และการ์ดที่จะเอาไปแลกเยอบิล่าได้อีกหนึ่งดอกนะครับ
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคาเฟ่ของร้านเขานะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้คร่าวๆที่เราซื้อมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดแลกเยอบิล่าหนึ่งดอก หลังจากนั้นเราก็เริ่มจัดดอกไม้เลยครับ โดยเอาดอกไม้ที่ชอบของแต่ละคนมาจัดนะครับ และเพื่อนก็มี reference ของเพื่อน คนหนึงก็ชอบเยอบิล่าครับ อีกคนนึงก็ชอบเบญจมาศสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เพื่อนอยากเห็นดอกอีกดอกหนึ่งที่ไม่รู้เรียกว่าดอกอะไรครับ แต่ว่าเพื่อนอยากจัดก็เลยซื้อมาลองจัดดูครับ อันนี้พอจัดเสร็จนะครับ แล้วก็มาลองห่อดู ก็คุยกันว่าบางทีจะห่อเอากระดาษอยู่ข้างนอกไหม หรือว่าเอาพลาสติกอยู่ข้างนอกดี เราก็ลองดูนะครับ หลายแบบ ผลสรุปก็คือเอาพลาสติกห่อก่อนครับ ใช่ แล้วก็เอากระดาษ แล้วก็ตัดก้านมันนะครับ แล้วก็ผูกโบครับผม นี้ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ช่อดอกไม้เรา หลังจากจัดดอกไม้เสร็จนะครับ เราก็คุยกันว่าเราจะไปที่วัดราชบูรณะนะครับ แต่ว่าเขากำลังก่อสร้างอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าไปในตัววัดนะครับ จากนั้นเราก็เลยเดินไปที่สยามมิวเซียมแทนครับผม แล้วก็ไปนั่งชิลที่สวนที่สยามมิวเซียมสักพักหนึ่งครับว่าเราจะไปไหนดีแล้วก็เอาช่อดอกไม้ที่เราจัดไปทำอะไรดีครับ เพื่อนก็เลยบอกว่าอยากเอาไปถ่ายรูปที่ยอดฮิตก็คือสะพานเขียวครับผม ก็เลยไปกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายมาครับ รูปก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็กลุ่มเราก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ใช่จริง
มาทำไมครับ มาทำไมไอ้สะพานเขียวเนี่ยมันมีอะไรครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูแอตแลนติสประเทศไทยเรียกตัวกูกูเลยต้องมา กูโดดลงไปละ
โอเคครับโอเคครับ
กูไปกอบกู้แอตแลนติสประเทศไทยก่อน
โอเคครับ ตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นครับ
แล้วคุณล่ะครับแล้วคุณล่ะครับ
ครับ ครับผม
อ๋อใกล้ไปโทษทีโทษที
ครับผม
ยังไงครับยังไง
อะไรครับ
ไม่ถ่ายแล้วครับเนี่ยดอกไม้เนี่ยดอกไม้เนี่ย
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่าย เอาไว้ให้แฟนไม่เหรอครับ
ไม่ให้ครับอะไรอะไร
เอาไว้ให้แฟนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่มันไม่สวยแฟนเขาไม่รับครับ